ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมก๊อฟ จปวพาเที่ยวนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับได้ออกรถมาแล้วนะครับ สักประมาณ หกเจ็ด เดือนโดยประมาณนะครับ รถผมเนี่ยก็ได้ก้าวเข้าสู่ หมื่น กิโลเมตรแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับ หมื่น กิโลเมตรแรกเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์นะครับก็คือยางนะครับยี่ห้อ Corsa นะครับ Corsa Moto Thailand นะครับเป็นผู้สนับสนุนของผมนะครับอืมก็เขาเนี่ยได้ส่งยางมาให้ผมทดลองใช้ดูนะครับ ซึ่ง Corsa Moto Thailand เนี่ยนะครับก็มียางที่ผลิตออกมานะครับ พูดง่ายๆก็คือ สอง แบบนะครับ แบบแรกนะครับก็คือแบบที่ใช้ขับถนนดำนะครับ แล้วก็แบบที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของที่ใช้แบบว่า adventure บุกป่าลุยป่านะครับ ก็คือมีสายสปอร์ตเนาะถ้าพูดกันในภาษารถก็คือสายสปอร์ตกับ สาย touring สายลุยป่านะครับเนาะอืมก็มี สอง แบบนะครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพักเรื่องยางไว้สักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดเนื้อหาของเราในวันนี้ก่อนนะครับสำหรับรถผมนะครับที่ใช้มาแล้ว หมื่น กิโลเมตรแรกนะครับ ผมเนี่ยประสบพบเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอพูดในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยหลังจากที่ผมได้ใช้มาแล้ว หมื่น กิโลเมตรแรกนะครับ ก็ได้ใช้ออกทริปเนาะหลักๆ ก็มีทริปเชียงใหม่นะครับทริปเขาค้อภูทับเบิก แล้วก็ทริปจังหวัดตากนะครับที่เพิ่งกลับมานะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปก็อย่าลืมเข้าไปชมได้นะครับ ในส่วนปัญหาเรื่องเครื่องยนต์นะครับ ในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะครับ การขับขี่ไกลๆนะครับ ออกทริปไกลๆขับนานๆ ลากยาวๆ กับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้น้ำมันเครื่องหายไหม จากที่ผมได้ใช้มานะครับ หมื่น กิโลเมตรแรก เรื่องปัญหาน้ำมันเครื่องหายเนี่ยไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ มันมีจุดรั่วซึมตรงจุดซีลหรือเปล่าตามเครื่องตามแข้งนะครับ อันนี้ไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะครับ เครื่องเนี่ยแห้งๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหม้อน้ำนะครับ มีการรั่วซึมไหมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยมัน overheat หรือว่าความร้อนมันขึ้นไหมในกรณีที่แบบว่าขับเที่ยวไกลๆ จากที่ผมได้ลองขับดูนะครับ ขึ้นเขาก็มีนะแบบลากยาวๆเนี่ยนะครับ overheat หรือว่าความร้อนขึ้นเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ความร้อนเนี่ยปกติตลอดเลยนะครับ ก็จะขึ้นที่ สาม ขีดเนาะในกรณีที่มันแบบ สถานะปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของการวูบดับของเครื่องยนต์นะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราขี่ไกลๆเนี่ยมีอาการวูบดับกลางอากาศไหมไม่มีนะครับ อันนี้ปัญหานี้ไม่เจอเลยนะครับ แล้วก็ในตอนที่แบบเครื่องมันเย็นนะครับ มันสตาร์ทติดยากไหมอากาศหนาวๆสตาร์ทติดยากไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่เจอนะครับ ก็อากาศหนาวๆหรือว่าเครื่องเย็นเนี่ยตื่นมาก็สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ ก็สรุปนะครับปัญหาเครื่องยนต์นะครับ ก็คือผมยังไม่เจออะไรเลยนะครับ ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมจะขอพูดถึงในเรื่องระบบไฟต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟหลัง ไฟเลี้ยวนะครับ หรือว่าไฟแสดงแสดงผลที่หน้าจอนะครับ เมื่อมันเจอน้ำเจอฝน เจอแบบว่าการเราฉีดน้ำล้างเนี่ยมันมีปัญหาไหมกับระบบไฟนะครับ อันนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมก็ยังไม่เจอนะครับ การแสดงสถานะของไฟทุกอย่างเนี่ยมันยังปกติดีอยู่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของมีไอน้ำซึมเข้าไปที่ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้าย หรือว่าหน้าปัดจอจอแสดงผลไหม อันนี้เนี่ยไม่เจอนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมซื้อมาช่วงประมาณ สอง เดือนแรกนะครับ ผมสังเกตเห็นได้ว่ามีไอน้ำนะครับ เข้าไปที่ หน้าปัดเรือนไมล์ของผมนะครับ แต่ว่ามันเข้าไปแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วมันก็สลายหายไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เปิดน้ำฉีดอัดมันเข้าไปนะครับ ขี่ตากฝนบ้างแหละนะครับ มันก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าเอาน้ำฉีดอัดเข้าไปเนี่ย มันจะมีไหม สุดท้ายไม่มีนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปแจ้งช่างที่ศูนย์เอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งศูนย์ก็รับเรื่องเอาไว้แล้วนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีอีกก็ให้ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็เอารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็สรุปเลยว่าไฟนะครับ ผมก็ยกเคสเป็นแบบว่ายังไม่เจอปัญหานะครับเพราะว่าปัญหาที่เจอมันหายไปแล้วนะครับ แล้วมันก็หายสนิทเลย มาครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกเลยนะครับ สงสัยว่าจะกลัวช่างนะครับเนาะ <laughs> ขอสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ ปัญหาเรื่องระบบไฟ อันนี้ผมไม่เจอปัญหาใดๆเลยนะครับ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็นข้อขัดใจดีกว่านะครับสำหรับไฟหน้าของเขาเนี่ยนะครับ ไฟหน้าเจ้า CB ห้าร้อย X นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่แจ้งนะครับ ต้องเปลี่ยน ไม่ใช่ต้องเปลี่ยน ต้องติดสปอตไลท์เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี่ตอนกลางคืนเนี่ย ไฟหน้ารถอย่างเดียวเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโช้ค โช้คหน้าเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานสำหรับผมนะ ผมว่ามันใช้งานได้ดีเลย แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่โช้คหลังนะครับ ไอ้เจ้าโช้คหลังเนี่ยนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราขี่แบบว่าไม่มีปี๊บนะครับ ขี่รถเปล่าเนี่ย โอเค มันก็ยังขี่ได้นะครับ มันก็ยังขี่ได้อยู่ปกติ แต่ถ้าเกิดว่าข้างหลังเนี่ยมันมีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้น ติดปี๊บสามใบ หรือว่ามีคนซ้อนเนี่ย อันเนี้ยเราจะต้องเปลี่ยนโช้คหลังนะครับ เพราะว่ามันย้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรับน้ำหนักมากๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันจะเด้งแบบ เด้งดึงเด้งดึงแล้วตอนที่เราเข้าโค้งเนี่ยนะครับรถมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าใช้โช้คเดิมนะหรือว่าผมคิดไปเองก็ไม่รู้นะครับเนาะแต่ว่าผมได้เปลี่ยนโช้คมาแล้วนะครับการขับขี่การเข้าโค้งรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับแม้ว่าจะแบกน้ำหนักที่มากขึ้นก็ตามนะแต่ว่าการเขาเรียกอะไรการเด้งนะครับการยุบตัวของโช้คการเข้าโค้งเนี่ยเปลี่ยนโช้คมาใหม่นะครับก็รู้สึกว่าใช้งานได้ดีกว่าโช้คเดิมมากๆเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมขอพูดในเรื่องของการบำรุงรักษาหรือว่าการเอารถเข้าไปเช็คระยะต่อรอบบ้างนะครับในการที่เอารถเข้าเช็คระยะนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบต่างๆเนี่ยผมต้องบอกว่าเจ้า CB ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับเป็นรถบิ๊กไบค์ที่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหนึ่งครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดนะครับผมใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์ Honda นะครับหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับน่าจะไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีคูปองไงนะครับผมก็เลยเสียแบบแปดร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้คูปองหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในรอบ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังทางเพจนะครับเนาะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆให้ความสนใจมากๆเกี่ยวกับเจ้ารถตัวนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันนะครับผมขอแยกออกเป็นสองอย่างนะครับถ้าเกิดว่าขับรถเปล่าเลยนะครับไปคนเดียวเนี่ยผมทำได้เนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับอัตราความเร็วเนี่ยขับที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับทีนี้เมื่อผมติดปี๊บมาแล้วนะครับการกินน้ำมันเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่การขับเนี่ยก็ยังขับเท่าเดิมนะ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ทีนี้นะครับอัตราการกินน้ำมันเนี่ยแน่นอนแหละเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับแรงบิดของเราด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับสัมภาระที่เราแบกไปด้วยนะครับแต่ถามว่ามันประหยัดไหมสำหรับผมแล้วมันประหยัดมากๆสำหรับรถ Big Bike Class ห้าร้อย ซีซี นะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรกนะครับถ้าเกิดว่าให้พูดสรุปโดยรวมนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยถ้าตัดเรื่องไฟหน้าออกตัดเรื่องโช้คออกเนี่ยไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับรถเนี่ยสามารถใช้งานตามปกติได้เลยนะครับตามสไตล์ของ Honda เนาะไว้ใจได้นะครับ Honda นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องเปลี่ยนเนี่ยถ้าไม่นับพวกน้ำมันเครื่องแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็แบบพวกของเหลวอะไรต่างๆเนาะก็คือไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับก็คือสามารถขับได้อีกยาวแต่ว่าแต่ว่านะครับสิ่งที่ผมจะเปลี่ยนออกนะครับนั่นก็คือยางนะครับเนาะผมจะมาใช้ยางของ ตัวนี้นะครับยางของ Corsa นะครับเดี๋ยวเรามาดูยางกันบ้างนะครับว่ายางของ Corsa เนี่ยนะครับจะแตกต่างจากยางเดิมหรือเปล่านะครับนี่คือยางยี่ห้อ Corsa นะครับจากเพจ Corsa Moto Thailand นะครับ Corsa เนี่ยจะมีสองแบบนะอย่างที่ผมได้บอกไปเนาะก็จะเป็นแบบตัว สำหรับใส่กับรถสปอร์ตกับตัวที่แบบว่าเอาไว้สำหรับใส่กับพวกรถ touring สายลุยอะครับถ้าพูดง่ายๆเนาะส่วนที่ผมได้มาเนี่ยนะครับก็จะเป็น Corsa Cross S นะครับ Platinum นะก็ยางตัวนี้เนี่ยมีมอกนะนะครับนี่เลยนะครับมีมมีมอกซึ่งตัวมอกเนี่ยนะครับก็จะบ่งบอกว่ายางเนี่ยได้รับมาตรฐานนะครับคือผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าเมื่อผมได้เห็นยางทีแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าวิว้าวมากเลยนะคือแบบว่าเพื่อนๆดูร่องดูลายนะครับลายเนี่ยสวยแล้วก็ลึกมากเลยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับสำหรับสายลุยโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ซึ่งผมก็จะได้เอาไปเปลี่ยนในวันพรุ่งนี้นะครับเปลี่ยนให้กับเจ้า ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับซึ่งก็น่าจะดูดุดันแล้วก็แบบว่า สำหรับสายลุยมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็เป็นขนาดไซส์ยางที่ผมได้มานะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบทับแปดสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของล้อหลังนะครับส่วนล้อหน้านะครับก็จะเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะลองเทียบระหว่างยาง Corsa กับยางที่ติดมากับรถดูนะครับว่าความแตกต่างเนี่ยเป็นยังไงนะอันที่ติดมากับรถนะครับก็จะเห็นได้ว่าเป็นลักษณะยางเนี่ยเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนกันนะครับเอาไว้สำหรับสายลุยเหมือนกันนะครับในส่วนของร่องเนี่ยนะครับก็ลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรามาดูของ Corsa นะครับที่ผมได้มานะครับนี่นะครับลักษณะเนี่ยนะครับรู้สึกว่าปุ่มของตัว Corsa เนี่ยปุ่มยางนะครับ รู้สึกว่าจะมีถี่กว่าจะเยอะกว่านะครับแล้วก็มีร่องที่ค่อนข้างที่จะลึกกว่าหรือว่าผมขับมาแล้วนะครับ หมื่น กิโลเมตรนะร่องมันก็เลยดูยุบในส่วนล้อหน้าก็เหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะเป็นร่องๆลึกๆเป็นปุ่มๆนะเอาไว้สำหรับตะกุยดินโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ก็เดี๋ยวใส่แล้วเดี๋ยวเราเอาลองไปตะกุยดินกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนยาง Corsa แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลุยทางวิบากกันนะครับส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไว้เรารับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ